ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนนะครับ ก็เจอสภาพแล้วนะครับของเดิมอันนี้ก็ทำการตั้งที่ปัดน้ำฝนให้ใหม่ด้วยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ โอเคครับลูกค้าท่านไหนครับอยากมีความสนใจนะฮะอยากเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนนะครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ครับติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost.
สวัสดีครับลูกค้านำรถ TOYOTA ALTIS นะครับมาดำเนินการนะฮะเปลี่ยนก้านปัดน้ำฝนนะครับก้านปัดน้ำฝนเดิมของลูกค้าเลยครับก็มีความเสียหายนะครับ ก็เสื่อมสภาพแล้วนะครับ นี่ฮะยางเสื่อมสภาพแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างเด่นโมดิฟายดำเนินการเปลี่ยนได้เลยครับ